กัญญางานที่พี่ฝากให้ดูอะถึงไหนละ
นี่ค่ะพี่ใบเสนอราคาค่ะ
นี่หาทั้งวันได้แค่นี้เหรอกัญญา เจ้านี้มันแพงไปนะ
แต่ของเขาดีนะพี่
สินค้าก็เหมือนกันหมด พี่อยากได้เจ้าที่ถูกกว่านี้ที่ราคาดีกว่านี้มีไหม
มีครับ เจ้าที่ถูกกว่านี้ เจ้าที่เน้นขายของแต่ไม่สนใจลูกค้า ติดตั้งเสร็จมีปัญหาใช้งานไม่ได้ เจ้าที่พี่ต้องคอยโทรตามให้มา service เจ้าที่มีประกันให้สุดสายตา ถึงเวลาก็ไม่รับผิดชอบ ของถูกและดีมันมีครับพี่ แต่พี่จะเสี่ยงเหรอ
ไม่อ่ะ
เพราะระบบไม้รถยนต์จะดี อยู่ที่ทีมงานติดตั้ง และบริการหลังการขาย มีปัญหาระบบไม้กั้น ติดต่อ เจ ที Solution and Consult ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ หรือ add Line at jtpark
เชื่อเฮีย ของเฮียดี มีรับประกันสุดสายตา